แป้งบางไส้แน่นแล้วหอมกล้วยมากแป้งอร่อย หอมกะทิ
เฮ้ยกินนะรีบกินอะไรนักหนาขนาดนี้น่ะ สวัสดีครับมาพบกับช่องสามีแห่งชาตินะครับวันนี้เราจะไปกินอะไรที่มันแบบไกลกว่าตรงนี้นิดนึงที่เรากินอยู่ร้านอะไรนะข้าวเม่าทอดยายเป็ดโอเค นะครับแต่ตอนนี้เราสายมากแล้วนะครับ
เพราะว่าร้านแกทุกอย่างจะหมดเที่ยงนะตอนนี้ก็10 โมงแล้วกรุงเทพอยุธยานะจ๊ะลุ้นเอา
แต่ว่าเราโทรไป firm เขาก่อนว่าเราจะไปนะแต่ไม่รู้ว่าของจะหมดหรือเปล่านะแต่ไปลุ้นด้วยกันนะทุกคน
ก่อนอื่นเราต้องไปขออนุญาตลูกก่อนแต่แต่งตัวแล้วนะ
เพราะว่าเราจะหนีลูกไปกินยายเป็ด <laughs> เอ้ยฉลามครับ
เยอะมามีขอไปกินข้าวเม่ายายเป็ดได้ไหมลูกที่อยุธยาใกล้ๆเอง
ใกล้ๆเอง
ทำไมมันต้องไปไกลขนาดนั้นครับเพราะมันอร่อยลูก เพราะมันดังมากเลยนะมันอร่อยมามีซื้อมาฝากมามีกินแล้วก็หนูก็กินนมมามีนะ โอเคไหม
กินนมมาฝาก
โอเคนะ
โอเคไหมแป๊บเดียวเองเดี๋ยวกลับแล้ว
โอเคโอเคจะไปด้วยโอ้จะไปด้วยจะไปด้วย
โอเคโอเคโอเค จากกรุงเทพมาถึงอยุธยานะครับตอนนี้เราถึงแล้วยายเป็ดข้าวเม่าทอด เย้ถึงนักทีได้กินนักทีแล้วเกือบไม่ทันแล้วเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าปิดเที่ยงหมดแล้วมาตั้งแต่8 โมงถึงเที่ยงอ่ะคือหมดแล้วนะนี่เราพยายามบึ่งมาให้เร็วที่สุดเลย
ไปกินกัน
ไปสวัสดีครับ
เงินเยอะเลย
ไม่ใช่ข้าวเมาข้าวเมา
มีแบบนักเก็ตแบบลูกยาวแล้วก็แบบ3 เบอร์ ถ้าชุดเล็ก30 บาท6 ชิ้นอันนี้3 ชิ้น30ถ้าชุดใหญ่แบบนี้ ก็คือ60 บาท
โอ้
ใหญ่60ชุดเล็ก30มีแบบกลมแบบ รีแล้วก็แบบแป้งเปล่าๆแล้วที่สำคัญมีแป้งทอด
เธอไปแอบชิมมาแล้วใช่ไหมที่ฉันเห็น
อร่อยมาก
นี่นักเก็ต
เผ็ดทน
เชฟ กรอบ หวาน กรอบไม่หวานมากเลยอ่ะหวานกำลังดีมากๆด้วย
ไม่เข้าใจแล้วทำไมมัน
อุ้ย ดี คำสุดท้าย
ข้างนอกมันจะเป็นแบบกรอบๆแล้วข้างในเป็นกล้วยหวานมากหวานแบบหวานกล้วยไม่ได้หวานน้ำตาลอ่ะ แล้วตรงแป้งมันอ่ะ texture มีแบบเหมือนมีมะพร้าวใช่ไหมคะ
มีมะพร้าว
มีมะพร้าวใช่ไหมคะ
มีข้าวเม่า
แล้วก็มีข้าวเม่ามีงาหอม มันหอมแบบอบอวนอยู่ในปากอ่ะ
มันกรอบใช่ไหมแล้วก็กล้วยเนี่ยมันพอดีแล้วมันอุ่นกับของร้อนกินกับกรอบอ่ะอร่อยแล้วก็เขาต้องกินคู่กับแป้งทอดคือดีที่สุดเฮ้ย ไม่รอกินอ่ะพร้อมกัน
ค่ะ
อืม
อร่อยจริง
เอาหมดเลยครับเอาหมดเลย
เหมา
เอาหมดเลย อันนี้คือแบบไม่มีกล้วย
ไม่มีไส้
ไม่มีไส้
จริงๆมันมีไส้เผือกด้วยแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีเผือกนะคะมีแต่ไส้กล้วย
ขายทุกวันนี้วันอะไรนะครับ
ขายจันทร์อังคาร
ครับอ่ะช้อนนี้
เฉพาะที่เราพูดกับสุก
อันนี้มีแค่เฉพาะวันพุธกับศุกร์
ใช่ พุธกับศุกร์เท่านั้นนะครับพร้อม
อืม
อ๋อ มันดีครับ
อร่อย
ลูกยาวให้ชิมอีกนะลูก
โอ้โห ได้ครับ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมลูกไหว
ไหวครับ
อันนี้ลูกยาวสูตรดั้งเดิม
เฮ้ยกินอะไรรีบกินอะไรนักหนาขนาดนี้น่ะ อันนี้คือแบบยาวนะครับ
กล้วยไข่หนึ่งลูกอยู่ในนี้เลยโอเค
พร้อมไหม
3 2 อืม
ทำไมถึงเริ่มทำ ครับ
คืออย่างนี้เดิมมาป้าก็ทำงานบริษัท แล้วก็มีช่วงที่บริษัทเขาเกิดวิกฤตเราก็ออกมาหาตอนแรกก็ขายเสื้อผ้าก่อน ขายเสื้อผ้ามันก็ไม่ใช่ทางแล้วเราอ่ะเผอิญว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบทานข้าวเม่ามากก็เลยแบบเอ๊ะถ้าเราน่าจะทำอะไรที่เราชอบมันน่าจะดีกว่าเราก็จะมุ่งไปทางนั้นเราก็มุ่งไปหาสูตรของคนโบราณมั่งของเพื่อนฝูงมั่งอะไรมั่งเงี้ยแล้วก็มาเรียนรู้แบบหลายๆอย่างกว่าจะได้เป็นปีนะ กว่าจะได้สูตรที่ลงตัวแบบนี้เป็นปี
เราพยายามทำลองผิดลองถูกเอาสูตรนู้นสูตรนี้มา
ใช่ ใช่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 เราก็เอาสูตรแป้งก็เราก็ผสมเองไม่ได้ซื้อแป้งกรอบที่เขาขายทั่วไป มันก็จะไม่เหมือนคนอื่นตรงนี้ด้วยตรงตัวแป้ง ใช่แป้งก็เป็นสูตรของเราเอง
ขนมอะไรก็ตามที่ทำแป้งได้อร่อยหนึ่งก๊อปยากสองถ้าอร่อยแล้วอ่ะโอ้โหรับรองขายดี ร้านอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ทางเลียบทางรถไฟแยกวัดพนัญเชิงทางไปวัดพนัญเชิง
แยกวัดพนัญเชิง
แยกวัดพนัญเชิงถ้าเกิดมาจากวัดใหญ่ข้ามทางรถไฟมาก็ถึงร้านป้าเลย ใช่
มาจากวัดใหญ่ใกล้ๆ
จากใกล้ๆกันเอง
ง่ายๆเลย search Google Map ค่ะอร่อยมากเลยเดี๋ยวหนูขอกินต่อ
ได้เลยค่ะได้ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะ บ มาแล้ว โอ้โห จานใหญ่ขนาดนี้
หมดนี่ก็คือไม่มีแล้วนะ
เรา ใช่นี่เราเหมาหมดแล้ว
มีแค่นี้
มากับมีบิวอีทแหลกทั้งที เราก็ต้องแข่งกันกินหน่อย
challenge แข่งกินข้าวเม่าทอด
ภายในเวลา 3 นาที
ดูซิว่าพ่อแม่กินได้เท่าไหร่ แล้วก็มีบิวกินได้เท่าไหร่นะคะ ใครแพ้จ่าย
แพ้กับชนะกูก็จ่ายอยู่เลย ไป
อร่อย อืม อร่อย
ดูจังเลยอ่ะ
เอาลูกที่สามแล้ว
หมดแล้ว
ไหวหรือเปล่า
ไม่ไหว
สบาย
ไหวมา โอ้ยเมื่อยปาก หมดหรือยัง3 นาทีหมดหรือยัง
ยอมแพ้ก็ยกมือได้เลย
ยังไม่หมดเหรอ
หมดแล้วเหรอ
ยัง ไม่ไหวแล้ว ยอมเลย
เขากินไป 5 ลูกกันกินไปกี่ลูก
กินเยอะ สอง
5 ลูกกับ2 ลูกบิวชนะ
เย้
อร่อยมาก
อิ่มมากไม่ไหวแล้วอ่ะทำไมเธอกินเยอะขนาดเนี้ย
อร่อย
ยังกินอีกเหรอโอ้ เดี๋ยวเนี่ยที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอากลับบ้านไปฝากพี่ที แล้วก็ทุกๆคนขอบคุณยายเป็ดนะครับ
อร่อยมากเลย
อร่อยที่สุดในโลกเลย อร่อยมากจริงๆไม่เคยกินข้าวเม่าที่อร่อยขนาดนี้เลย ก็เดี๋ยวเราฝากร้านนี้ไว้ก่อนนะครับ ยายเป็ดข้าวเม่าทอด
ข้าวเม่าทอด
ไปกันหมดแล้วไปหมดแล้ว
เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปต่อในทัวร์กินในอยุธยามีร้านเด็ดอีกหลายร้านเลย เดี๋ยวจะพาไปเนาะก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตามไปกินกันที่ร้านหม่ามีอีทแหลก แล้วก็สามีแห่งชาติไปกินนะคะ วันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย